อยู่แบบธรรมดา ว่าตั้งแต่เงินในถุงหลายอยู่จังไหนก็มีแห้งหามาก็เก็บกำไว้เอา
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดีเด้อเนาะกับสบายดีทักทายพี่น้องบ่จุกทุกคนว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาและต่างประเทศเด้อก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้อง ตอนนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือมื้อนี้เนาะก็มีทางพระอาจารย์เพิ่นมาแต่ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยมา บ่ฮู้ว่าสิมาแจ้งข่าวดีให้ทางครอบครัวใดเนาะพี่น้องเอ้ยมาลุ้นๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะแต่สาวแววก็สิไปกราบเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสิได้กาไป รับชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ทุกคนมาฮอดพร้อมกันเลยพี่น้องเนาะ
ไล่ดังกันจดจ้านลีนี่
มาแต่ บ้านของไอ้เวียงขึ้นบ้านใหม่ของไอ้เวียง
นี่บ่
โดย
นี่บ่สาวแววตานี่บ่
โดยโดยนั่นแหละ
ตัวจริงบ่เนี่ย
โดย
จือได้เนาะ โอ้เนาะพี่น้องเนาะก็คือพระอาจารย์มาแต่ฝั่งไทยเนาะสบายดีเด้อแม่เนาะโอ้ยสบายดีเนาะ
จักคนเนาะ
พอแสนสบายดีเด้อ
เอานัดกันนัดกัน
สบายดี
คือจังคบกันเบิด
โอ้โหนะท่านผู้ชมมาเลยพี่น้องเอ้ย สบายดี
สบายดีเด้อเอ้ยเด้อสบายดีป้าตัวเอ้ยบุญเพิ่นเนาะ
ยังไปบูช่วยยังนั่น
เนาะโอ้
สิเขาไปพุ่นอยู่
โอ้พอดีพาน้องงูเพิ่นมาแต่ซักยา
เด้
มากัดเพิ่น
อ้าวควรจังซั่น
มากัดมือได้นะกัดมือได้นะ
กัดได้สามมือแล้วแหละสามมือนี่แหละแต่ว่า
นี่พาไปซักยาไป
เอ้าเมื่อวานนี่เนาะบ่ฮู้เลยมาอยู่วาน
กัดได้สามมือแล้วเลย
พาไปฉีดยาเนาะ
ก็ได้ฉีดเข็มหนึ่ง
อันนี้เข็มหนึ่ง
ยังอีกสองเข็ม
สองเข็ม
ต้องครบตาม
เป็นวันอย่างโง่วันนี้
พ่อกันนะนี่มีเรื่องอะไรแต่เก่านะ
ไม่กันแต่ว่า
เนาะ
ตามนางไว้ว่าคือจะมีข่าวดีเนาะ
ตามกันได้เนาะ
มาคบกันเลยเนาะพี่น้องหลายคนเลยเนาะ อ่า
เพื่อนแน่เลย
คุณทางบาวสาวเพิ่นกันเนาะสบายดีเด้อสบายดีเนาะ ตัว
ไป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 
อันนี้ก็ครั้งแรกเนาะที่ว่ามาเห็นพระอาจารย์เพิ่นเนาะเห็นแต่เขาเบาจิตเบาเวียดเบาตาเพิ่นลงคลิปว่ามีพระอาจารย์ชาวเวียก็บ่เคยเห็นจักเทื่อหาเป็นครั้งแรกในชีวิตเนาะ
ครั้งแรก
รู้สึกจังได๋ซะมีนะ
เอ้ยดีใจแล้วที่ว่าได้พ่อเพิ่นเนาะเนาะ
นี่เพิ่นเป็นคนแบบว่ามาช่วยเหลือหลายๆคนเนาะหลายๆครอบครัวที่แบบซื้อดินซื้อหยังให้พี่น้องเลยเนาะ เพิ่นก็ได้มากับลูกศิษย์เพิ่นสองคนพี่น้องเลยเนาะมาจากฝั่งไทยนั่นเองพี่น้องเลยเนาะ เรียกบุญเพิ่นเนาะ
เปิด ขึ้นด้วยผักนี่คิว กินน้ำมันเลยกินบ่อยาก
ช่วงถ้ายัง กี่ไส้บ่
บ่ล้างมือเป็นมือเป็นบ่ล้างเนาะ เลย
ไปเลยไปทางไหน
แดดขนาด แดดแดดเนาะ
มาพร้อมกันกับทางพระอาจารย์บ่
บ่บ่ได้ฮู้เลยนะ
โอ้โหบ่
จ้าอีกัน
แบบแม่นแบบบ่ได้นัดบ่ได้หมายได้มื้อนี้ มาแบบบังเอิญ
จ้าอีกันเลย
ใจเลยมื้อนี้เพิ่นมาหาลุงน้อย
พี่จะฟังว่า
เป็นบ้านยังเหรอ
ฮะ
เป็นไปได้ไรมาแจ้งข่าวดีเป็นบ่
น่าจะแม่นจังเนาะ
จังว่าเนาะอันนี้ก็
ต้องสิดีอยู่บ่
ก็
ช่วงสิดีอยู่เนาะ
อยู่
มีท่าทางว่าสิดีอยู่ได้
แล้วเขาก็ยังบ่ฮู้ละเอียดปานใดเลย
ก็ได้
เลยไปเถอะเดี๋ยวเฮาสิ
ไปไปโอเคโอเคเนาะสบายดีเด้อ
สบายดีสบายดี
ไป
ไปไปโอเคโอเค
เขามาเบิ่งเพิ่นมาแจ้งข่าวดี หรือว่าแนวใดเนาะ มาพร้อมๆกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮือนเมตู้โมะกับ ประตูน้อยเนาะ
ไปนำกันนี่นะ
ไปนำกันเลยเนาะ
ดาวลง
พี่น้องเอ้ย
มีทางหยังจังซี่ล่ะ คันเห็นก็เฮ็ดโตนบ่ได้เฮ็ดโตนแล้วก็บอกลูกศิษย์ลูกหาบอกคนที่เขาใจบุญนั่นล่ะว่าผู้นี้ผู้นี้เป็นตาซอยบ่ก็ ยามเที่ยก็แชร์ Facebook ไปให้เขาเบิ่ง ว่าแต่เขาเบิ่งแล้วเขาก็ อันเห็นด้วยเขาก็เลียโตนนะเขาก็ซอยสมทบมาผู้ละ500ผู้ละ1,000ผู้ละ5,000แต่แล้วแต่ มานี่ก็ พอมันได้ตามจำนวนที่อันนี้แล้วก็ มา กับของก็ออกไปจากนี้ได้อาทิตย์เดียวเท่านั้นก็ของก็มาใหม่
โดย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนั่น ผู้เฒ่าบ่ค่อยห่วงแต่ห่วงเด็กน้อย ยามเที่ยเด็กน้อยมันใหญ่มาก มันบ่มีหม่องอยู่จังซี่ ลูกเต้าใหญ่จะว่าสิเป็นเฮียนเป็นซ่านอยู่ก็สิได้มีที่มีทาง อาศัยอยู่จนว่าผู้นี้บัดนี้50 ปี 100 ปีผู้นี้คันเขาบ่ขาย ที่ของเจ้าของ ที่นี่บ่แม่นของหาง่าย เพราะว่าเฮาบ่ได้บุกไปเบิกคือสมัยตะกี้ สมัยตะกี้ไปบุกเบิกเอาแต่ว่าสมัยซุมื้อนี้ต้องซื้อเอา แพงแต่บ่นั้นเขาบ่ขายพร้อมจังซี่ไปก็ได้ แล้วก็แต่ว่าสิได้หาเงินก้อน มาซื้อที่นี่ ก็เป็นเรื่องยาก ก่อนเขาก็บ่ได้เพราะว่าเฮาบ่มีอิหยังที่ไปค้ำประกันว่าเขาสิก่อนว่า บ่ทันเฒ่าหรอก อายุบ่ทันได้หลายก็ ไปอยู่ที่ใหม่ก็สิพอได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ มาจริงๆแล้วข้อยก็เป็นคนมักอยู่จังซี่ บ่มัก
ดีใจจนไห้เนาะประตูน้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย เพิ่นตื้นตัน
ตึกเลยนะ
เนาะตื้นตันใจ
ຂ້ອຍເປັນຄົນບໍ່ມັກເຮືອນຫຼັງໃຫຍ່ ແຕ່ວ່າມັກຢູ່ຈັ່ງຊີ້
ແຕ່ວ່າ
ຢູ່ແບບທຳມະດາ ວ່າຕັ້ງແຕ່ເງິນໃນຖົງຫຼາຍຢູ່ ຈັ່ງໃດກໍມີແຮງ ຫາມາກໍເກັບກຳໄວ້ເອົາ.
ເຮືອນນ້ອຍກໍຢ່າມັນແມ່ນບໍ່?
ເຮົາກໍສ້າງນີ້ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນເດ້ ເງິນມັນສຳຄັນຕອນຍາມເຈັບຍາມປ່ວຍເດ້. ມັນບໍ່ໄດ້ສຳຄັນກັບຍາມເຮົາກິນນັ້ນກິນນີ້ພໍປານໃດດອກ ຍາມເຈັບໄຂ້ໄດ້ປ່ວຍຕ້ອງອາໄສເງິນ. ແນວຈັ່ງຊີ້ກໍກິນໄດ້ ອີ່ມທ້ອງອີ່ມໄສ້ໄປ ແຕ່ວ່າບັດມັນຍາມມັນຈຳເປັນ ກໍໃຊ້ນັ້ນກໍໃຊ້ນີ້ ຈັ່ງລູກຮຽນຈັ່ງຊີ້ ເຫັນວ່າກໍຕ້ອງໃຊ້ເງິນເດ້.
ໂອ້ຍເນາະ.
ອີກຈັ່ງໜຶ່ງເນາະ ເວົ້າຊື່ຊະ ທີ່ວ່າເປັນບຸນກຸສົນຍ້ອນລູກສາວເຈົ້າກໍແມ່ນນະ. ເຂົາກໍເບິ່ງ ຟັງມັນເວົ້າ ຟັງມັນເວົ້າ ມັນເປັນຄົນທີ່ຄວາມຄິດເສລີວສະຫຼາດຢູ່ ເພາະວ່າຮູ້ຈັກທຳມາຄ້າຂາຍອອນລາຍ ໄປສະໜັບສະໜູນຄົນເກັ່ງ ບໍ່ໄດ້ສະໜັບສະໜູນຄົນອັນນັ້ນດອກ ຄົນຮູ້ຈັກຊ່ອງທາງການທຳມາຫາກິນ ຂະຫຍັນຈັ່ງຊີ້ນະ ສະໜັບສະໜູນຄົນຈັ່ງຊີ້ຫຼາຍກວ່າ ຮຽນເກັ່ງຂີ້ຄ້ານກໍບໍ່ໄດ້ມີປະໂຫຍດອີ່ຫຍັງ ແຕ່ວ່າຄັນເປັນຄົນຂະຫຍັນ ຮູ້ຈັກຊ່ອງທາງທຳມາຫາກິນ ແລ້ວກໍບໍ່ຂີ້ຄ້ານ ສ່ຳນັ້ນກໍພໍແລ້ວ ຢູ່ໄດ້ແລ້ວ. ມັນບໍ່ມານຳຕິ
4 ໂມງເຄິ່ງ.
4 ໂມງເຄິ່ງຕິ?
ອໍ
4 ໂມງເຄິ່ງ ກໍຢູ່ທີ່ພໍດີເນາະ ໃຫ້ມັນໄປທີ່ເລີຍກໍໄດ້ຕົວະ ໄປເບິ່ງທີ່ກັນນະ ຫາແຕ່ມັນນັດກັນໄປລະ ເຈົ້າບ່າວພາມີນັດເຈົ້າຂອງທີ່ໄວ້ໄປ.
ໂດຍ ນັດແລ້ວ.
ອໍ ໂດຍ ຖືວ່ານັດເພິ່ນໄວ້ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ແມ່ນ. ແຕ່ວ່າເຮົາໄປເບິ່ງບັດນີ້ເນາະ.
ລຸງນ້ອຍຮູ້ຢູ່ບໍ່ ເພິ່ນມາຈັ່ງໃດ?
ວ່າເປັນຈັ່ງໃດເນາະ ເນາະ.
ປ້າເຈົ້າຮູ້ຢູ່ບໍ່ປ້າ?
ຍັງງົງໆຢູ່ເດ້ນີ້ເນາະ.
ບ່າວແສນ
ເປັນຈັ່ງໃດແຕ່ເມື່ອວານນີ້ ບ່າວແສນເຂົ້າມາວານນີ້
ບໍ່ໄດ້ແປກໃຈຫຍັງບໍ່ເນາະ?
ແປກຢູ່ ມີແຕ່ວ່າເພິ່ນມາແບບວ່າ
ເພາະວ່າບ່າວແສນກໍມີເມື່ອວານນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ວ່າເຂົ້າມາຫາທາງລຸງເພິ່ນຫັ້ນນະ ແຕ່ກ່ອນກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍໄດ້ແບບເຂົ້າມາຫາລຸງເພິ່ນເນາະ ມາເລື້ອຍຢູ່ ແຕ່ວ່າກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍໄດ້ແວະຫັ້ນນະ.
ແຕ່ວ່າຄັນແປກໆ ຄັນບ່າວແສນໄປຫາ ຄັນບໍ່ເຄີຍໄປຫາ ຄັນໄປນະ ສະແດງວ່າແປກແລ້ວ.
ຮູ້ສຶກແຕ່ວ່ານອນບໍ່ໄດ້ຫຼັບມາແລ້ວ.
ນອນບໍ່ຫຼັບເລີຍ.
ບ່າວເບດ
ເນາະ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຄິດວ່າຊິລວດເລັວປານນີ້ໄດ໋ນີ້ເນາະ. ມາວານນີ້ປຶບມານີ້ພໍ້ໂລດເນາະ.
ໂດຍ.
ເປັນໄດ້ເດ້.
ໂດຍ.
ນ້ອຍກໍ
ໂດຍ.
ຮູ້ສຶກແຕ່ວ່າມັນນອນບໍ່ຫຼັບ.
ຮູ້ສຶກນອນບໍ່ຫຼັບ.
ນອນບໍ່ຫຼັບ.
ແປກໆ ແຕ່ບໍ່ນັ້ນແຫຼະເນາະລຸງເນາະ.
ບ່າວເວດກະ ລາວ
ແມ່ນຫຍັງເນາະ ບາດນີ້ໄດ້ເນາະ.
ບໍ່ເວດແຫຼະ ຄືວ່າອັນນັ້ນໂພດ.
ໂດຍ.
ຖາມເປັນເລື່ອງຢາໜ້ອຍກໍ
ຂ້ອຍກໍດີໃຈນຳ
ຖາມທຸກຄົນເລີຍກັບສາວຕະ ສາວຫຍັງເກາະ
ສາວແວວຕາເນາະ.
ໂດຍ ແມ່ນີ້ລືມແລ້ວ ນັ້ນແນວໃດວະ.
ວ່ານີ້ກໍ ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເນາະ ຂຶ້ນໄປທາງເຮືອນໃນວຽງເພິ່ນກໍນິວລົງມາ ຢາກມາຖາມເລື່ອງກ່ຽວກັບທີ່ກັບທາງນີ້ແຫຼະ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເມື່ອວານນີ້ນະ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າ
ດີໃຈນຳຢູ່ດອກ ພໍແຕ່ເວົ້າສູ່ຜູ້ນັ້ນຜູ້ນີ້ຟັງ ເຂົາກໍຢາກຊ່ອຍ ເຂົາກໍຊິເບິ່ງນຳນັ້ນແຫຼະ ໂດຍ ໄປໃຫ້ເຂົາເບິ່ງນຳຜູ້ນີ້ ຜູ້ນີ້ ຜູ້ນີ້ ຈັ່ງຊີ້ ເຂົາຢ່າງໜ້ອຍມີທີ່ມີ
ນ້ອຍຮູ້ແຕ່ນອນບໍ່ຫຼັບເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ເດ້
ໂດຍ.
ບໍ່ໄດ້ຈະນອນບໍ່ຫຼັບເນາະ.
ແປກບໍ່ແຊນເບົາ.
ໂອ້ ແປກບໍ່ແຊນມາ
ເຈົ້າ.
ໂອ້ຍເນາະ.
ພ້າວແດ່ມື້ວານນີ້ນະ ວ່າພ້າວມີວຽກຢູ່ເຮືອນກໍເລີຍກຸກໆມາເລີຍ.
ຜູ້ນີ້ໄປດອງມັດແຂນນັ້ນ ເພິ່ນຜູ້ນີ້ ຜູ້ນີ້ບໍ່ໄດ້ໄປ ບ່າວເວດ.
ແມ່ນ.
ຕອນຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ເຂົາເຊີນໄປ ໄປແຕ່ 5 ໂມງພຸ້ນລຸງນ້ອຍ.
ໂດຍ.
ຈຳເປັນໄປ.
ຢ່າງໜ້ອຍໆມີທີ່ໄວ້ ໄປເຮັດໄປແປງໄວ້ ໂດຍ ມັນບໍ່ໄດ້ໄປຢູ່ ເຂົາໄລ່ຈັ່ງໄປຢູ່ກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າໄປເຮັດໄປສ້າງໄປສາກ່ອນ.
ເລື່ອງເຮັດກໍຢູ່ດີມີແຮງ ກໍຂະນ້ອຍເຮັດ
ໂດນໆ
ເບິ່ງໄປນີ້ແຫຼະ. ອັນຍາຫຼວງພໍ່ ລຸງນ້ອຍກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ເນາະ ອັນໃດບໍ່ຮູ້ຈັກກໍຊິຖາມບ່າວແຊນ ບ່າວພາມີ ບ່າວເວດ
ທີມງານຊະເນາະ.
ທີມງານແຫຼະ ໄດ້ມັນເປັນໝົດບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ໄດ້ ບໍ່ຫ່ວງໄດ້. ຕະປູຫັກເຫຼັ້ມໜຶ່ງກໍຊິວ່າເອົາດອກໄມ້ບໍ່ ຫຼືວ່າເອົາຕົວເກົ່າ ເຮົາກໍແປງເອົານະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຄັນມີທີ່ແລ້ວມັນໝັ່ນຂຶ້ນຕົວະ ມັນຊິໝັ່ນເຮັດຫຍັງຊິ ໝັ່ນເກັບ ໝັ່ນຫາ ຜູ້ລູກກໍຊິໝັ່ນວ່າຢາກສ້າງ ຢາກເປັນເຮືອນເປັນຊານ ນັ້ນແລ້ວ ອັນນີ້ກໍ ມັນກໍຊິມີຄວາມຕັ້ງໃຈຂຶ້ນ ກໍເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້
ເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ກໍປົວໄດ້ເນາະ.
ເພາະວ່າມັນຜ່ານຈຸດທີ່ມັນໃຫຍ່ໄປ ກໍຄືຈຸດທີ່ມັນຕ້ອງໃຊ້ເງິນກ້ອນ ມັນຜ່ານໄປ ສົມບັດກ້ອນແລກກໍຄືມີທີ່ແລ້ວ ບັດທີ່ເຫຼືອເຮັດຈັ່ງໃດກໍໄດ້ ທີ່ເຈົ້າຂອງຊິໄປເຮັດ ຫຼືບໍ່ເຮັດ ຊິເຮັດອີ່ຫຍັງໃສ່ກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າສິ່ງສຳຄັນອີກອັນໜຶ່ງ ບັດນີ້ພໍແຕ່ມີທີ່ກໍຕ້ອງມີນ້ຳ ອັນໝູ່ນີ້ມັນສາມາດຮື້ໄປເຮັດໄດ້ ຄັນສົມມຸດວ່າເຂົາໄລ່ ຄັນເຂົາບໍ່ໄລ່ກໍເອົາໄວ້ນີ້ ແລ້ວກໍຄ່ອຍເຮັດ ຄ່ອຍສ້າງ ຄ່ອຍແປງ ເສົາເດືອນລະຕົ້ນ ອິດມື້ລະກ້ອນກໍໄດ້ຕົວະ ແມ່ນບໍ່? ມັນກໍເປັນເຮືອນເປັນຊານກັນຕົວະຄາວດຽວ ແຕ່ວ່າຊິຕາຍກໍຊິບໍ່ໄດ້ເຫັນເຮືອນໃໝ່ຢູ່ບໍ່ ວ່າ ບໍ່ທັນເຖົ້າດອກ ວ່າຂະໜາດກັບຂ້ອຍນີ້ເອີ້ນອ້າຍອັນນັ້ນ ອາຍຸບໍ່ໄດ້ຫ່າງກັນຫຼາຍປານໃດ ອາຍຸຫ່າງກັນ 3-4 ປີ.
ໂອ້ ຫ່າງກັນບໍ່ຫຼາຍເນາະ.
ຄືຄົນອາຍຸ 50 ບໍ່?
ບໍ່ຄື
ບໍ່ຄືເດ້ເນາະ.
ບໍ່ຄືເດ້.
ຢູ່ກະຢູ່ໃນປະມານ
40 ປາຍເນາະ.
ສີ່ເນາະ.
40
ຫຼັກສີ່ກວ່າ
ປະມານ 30 ກວ່າ
37
ປະມານນີ້ແຫຼະ.
49 50 ເຂົ້າ 50.
ໂອ້ มาตรการเด้ออาจารย์
ส่วนผักก็งามเนาะ
ส่วนมากเพิ่นก็กำลังออกปีกำลังออกเนาะ
เฮาก็บ่เคยเข้ามาเยี่ยมเพิ่นเทื่อเด้ครั้งแรกเด้นี่ก็ได้
เปลี่ยน
ข้อยก็เป็นครั้งแรกคือกันนะข้อยก็ครั้งแรกคือกัน
ก็บ่อยู่บ่ครัวเพิ่น
เด้อทุกคนเด้อ
มักอยู่จังซี่
โดยสบายดี
ข้อยก็เฮ็ดคล้ายๆจังซี่ล่ะแต่ว่าเป็นไม้ ข้อยบ่มักอยู่จังซี่มันยังสำบายบ่ได้ดูแลหลายเวลากวาดก็ลงฟองโลด อันนี้คันแม่นเฮียน
ง่ายเนาะ
กวาดบ่พอแล้วต้องถูพร้อมเด้บัดนี้
ต้องมีแนวโกยด้วยเนาะอาจารย์เนาะ
อันขน้อยออกแบบเองแหละ
เออ
ซื้อไม้ที่ตอกมาก็เฮ็ดเองเพิ่นผู้นี้เป็นผู้ยืน
หาซื้อยากความเรียนปลากระจาดอยู่บ้านแต่ว่าไปซื้อคุณไปซื้อแต่ไปซื้ออยู่กาฬสินธุ์มันมีขายนัดเขาไว้จักโมงแล้วนัดเจ้าของที่เพิ่น
มีแต่ว่าโทรหาเพิ่นแล้วเพิ่นออกมา
บ่เพิ่นอยู่บ่ไกลบ่
แต่ว่าเฮาออกไปแล้วก็เฮาโทรเพิ่นเพิ่นมาเลย
แม่นเพิ่นยังบ่ฮู้ได้นี่ฮะลุงน้อยฮะ
ลุงน้อยเพิ่นยังบ่ได้ฮู้หยังเลย
ลุงน้อยแล้วยังบ่เข้าใจบ่นี่นะ
แม่นยังบ่เข้าใจ
โอ้ยเนาะ
เจ้าเว้าไปเบิ่งนี่บ่ยังบ่ฮู้บ่นั่นบ่นี่
โอ้
แต่ว่ามันสิแปลกๆกันเนาะเพราะว่าเอ๊ะผู้ใดคือมาเริ่มมาถามดูผู้นั้นผู้นี้ก็มาถาม
เว้าบ่ได้นั่นน่ะแปลกๆตัวนั้นแหละก็
ถามมาทั้งลุงน้อยแล้วเมื่อวานนี่รถแล้วจนบ่จักความตอบเมื่อวานนี่
ตอนเราก็งงเลยเนาะ
งงสิงงอยู่เพราะว่าบ่เคยเห็นเข้ามา
ว่าใจก็มาถามเป็นเรื่องดินแต่ว่าพี่น้องเนาะว่าอยากได้บ่นั่นนี่บ่สินะแต่ว่าก็ยังบ่ได้บอกเพิ่นว่าสิมีทางอาจารย์มาซื้อให้สินะยังบ่ได้บอกเลยเด้
ก็เว้าให้รุ่นคือกัน
เว้าให้รุ่นคือกันพี่น้อง
ได้บ่แซน
แต่ว่ามามื้อนี้ก็แบบ
โดย
ครั้งแรกคือกันนะพี่น้อง
โดย
น้อยปลาโมเนาะ
มีลูกสามคนผู้หญิงสอง
หรือว่าหลวงพี่เพิ่นมาจากฝั่งไทยเนาะหลวงพี่เนาะเมื่อคืนก็ได้โอ้ลมกับเพิ่นมาเซอร์ไพรส์เจ้าเด้อลุงน้อยเด้อจริงๆนะจุมเฮาอันล่มกันก่อนหน้าแล้ว
โดย
นะแม่อยู่ฝั่งไทยเพิ่นฝากเงินมา10,000ลุงน้อยเอ้ยเมื่อก่อนหันเนาะเฮาก็บ่ได้บอกเจ้าดอกเนาะมาเซอร์ไพรส์เจ้านะแต่ว่าคือทางแม่เพิ่นแบบเพิ่นก็เป็นคนธรรมดานะอันหลวงพี่แต่เพิ่นก็อยากซอยหันนะ แต่ว่าบัดนี้เพิ่นก็มีปัญหาแหน่เล็กน้อยหั้นนะเพิ่นก็เลยอีก4-5มื้อบัดนี้เมื่อคืนนี่ก็ถือว่าเป็นบุญเจ้าลุงน้อยเอ้ยทางหลวงพี่เพิ่นทักหาโดยและบัดนี้เพิ่นซอย30,000เด้อลุงน้อยเด้อแต่น้ำเฮานี่มี10,000เลยก็ไปเบิ่งที่เบิ่งทางเมื่อก่อนนะเฮาก็ไปเบิ่งที่ให้เจ้าหั้นแหละแต่เฮาก็บ่ได้บอกเจ้าโดยว่าสิมาเซอร์ไพรส์เจ้าหั้นแหละลุงน้อยเอ้ย
เอ้า
โดย
ดีใจพี่น้อง
ดีใจ
เนาะ
ดีใจเนาะ
นี่ก็คือผู้โชคดีเนาะบ่แซนเฮาก็ฮู้แหละพี่น้องเอ้ย ผู้โชคดีก็คือลุงน้อยเนาะ
ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ສອງທ່ານທີ່ວ່າສົມທົບແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ ຜູ້ໃຫຍ່ສອງທ່ານ.
ສາທຸ ທີ່ເຈົ້າກະອາຍຸໝັ້ນຍືນ 100 ປີ 1000 ປີ ຫຼວງພໍ່ຄືກັນ ໃຫ້ເຂັ້ມແຂງ ແສນບ່າວ ທຸກຄົນເລີຍ ຫຼວງພໍ່ຄືກັນ.
ເວົ້າບໍ່ອອກເນາະ ເພິ່ນກະ
ຕື່ນເຕັ້ນເດ້ເນາະ.
ຕັນເລີຍ
ບໍ່ໄດ້ຮູ້ລ່ວງໜ້າມາກ່ອນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ຜູ້ໃດເຂົ້າມາກໍບໍ່ໄດ້ມີແຕ່ວ່າ
ເຂົ້າມາເມື່ອວານ
ຖາມໄຖ່ຊື່ໆເນາະ ບໍ່ມີໃຜແຈ້ງວ່າຊິໄດ້ທີ່ດິນທີ່ຢູ່ ລາວກໍໄດ້
ມາແບບອັນນັ້ນເລີຍເນາະ
ຈະອີເລີຍ
ກໍໄດ້ ແມ່ນ ມາແບບເຊີໄພເລີຍ
ໄປທາງລຸງເພິ່ນເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເປັນຈັ່ງໃດຄວາມຮູ້ສຶກຫາລຸງນ້ອຍ?
ພູມໃຈແຫຼະເນາະ ຕື່ນເຕັ້ນ
ແນ່ນອນ.
ໃຈສັ່ນແຮງບໍ່ຕອນນີ້?
ກະບໍ່ ກໍທຳມະດາ ມີແຕ່
ທຳມະດາຢູ່
ເຮັດຈັກໜ້ອຍ ເຮັດ
ອໍ ຄິດພຸ້ນນະ
ຄິດໄປກ່ອນແລ້ວ
ຄິດໄປແລ້ວ.
ວາງໄວ້ແລ້ວ
ໄດ້ໃບຕາດິນແລ້ວກໍ
ໃສ່ເນາະ.
ໂດຍ
ວາງແຜນໄວ້ກ່ອນແຫຼະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ແລ້ວ ວາງແຜນໄວ້ກ່ອນແຫຼະຕອນນີ້.
ເຈົ້າອາຍຸຈັກປີແລ້ວ? ສ່ຳກັນຕິ?
150
54 ໂອ້ຍ ກໍເລາະໆກັນຕົວນີ້. ເອົາ ບໍ່ທັນໄດ້ເຖົ້າດອກ ວ່າແຕ່ບໍ່ມີໂລກມີໄພຢູ່ໄປອີກ ບໍ່ທ່ຽວດອກ.
ເອົາເພິ່ນນີ້ກະແຕ່ພຸ້ນແຫຼະ 60 ກີບກັບງົວໂຕໜຶ່ງ. ເພິ່ນກໍໄດ້ ເອົາເພິ່ນ
60,000.
ເອົານີ້ກະ
10,000.
ບໍ່ຍັງວ່າເນາະ ກໍບໍ່ຈັກປານໃດແຫຼະ ເລີຍເອົາອີ່ຕົນກັນ ເພິ່ນກໍບໍ່ມີ ຂ້ອຍກໍບໍ່ມີ ໄດ້ຢູ່ນຳກັນແນວນີ້
ຢູ່ດ້ວຍຄວາມຮັກຄວາມແພງເນາະ.
ໂດຍ ຜູ້ງາມກໍຫຼາຍຢູ່ແຫຼະ ແລ້ວມັນບໍ່ໄດ້ເງິນບໍ່ເຖິງເຂົາ.
ກໍບໍ່ທຳມະດາເດ້ເນາະ ການສິນສອດ ງົວເປັນໂຕພຸ້ນບໍ່ຈັກ.
ໂດຍ
ງົວເປັນໂຕ ເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແພງຊື້
ດີໃຈນຳເນາະ ມື້ນີ້ກໍໄດ້
ຄືໄດ້ຮູ້ແລ້ວເນາະ ຜູ້ໂຊກດີບາດນີ້.
ຜູ້ໂຊກດີກໍຄືລຸງນ້ອຍກັບ
ໂດຍ
ປ້າໂມະເນາະ.
ດີໃຈນຳທີ່ວ່າໄດ້ມີທີ່ມີທາງແລ້ວບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ
ທີ່ວ່າເພິ່ນ ຄວາມຝັນເພິ່ນ ຝັນຢູ່ບໍ່ກ່ອນຊິວ່າໄດ້ທີ່ໄດ້ທາງນີ້?
ພັນຍັງນ້ອຍໄລ່ເຕະໄດ້ຄືນ.
ເອົ້າ
ໄລ່
ເສັດບັດນີ້
ເຕະກົ້ນ. ອ້າວ ໝູ່ມາແຕ່ໃສ? ເຈົ້າຢູ່ໃສແຕ່ເຫິງເລີຍ ເຕະນ້ອງນີ້ແຫຼະ.
ບໍ່ແມ່ນເຕະອອກໃຫ້ດີອອກຈາກນີ້ບໍ່ຈັກ.
ເຕະໜີອອກຈາກນີ້
ເນາະ ໜ້າມົນໆ ໄລ່ເຕະກົ້ນນ້ອຍ.
ໂດຍ
ເຈົ້ານະ ມາແຕ່ໃສເພິ່ນວ່າ.
ໂອ້
ຂ້ອຍກໍຢູ່ນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍຊິເມືອຢູ່ດອກ ກໍວ່າແນວນັ້ນ.
ໂດຍ
ຫຼາຍເດັກນ້ອຍຈະໄປຈັກຢ່າງ.
ໂອ້
ໂອ້ຍ ເມືອຊິໄປຊື້ເດັກກ່ອນບັດນີ້.
ເອົ້າ ບໍ່ຢອກ ບໍ່ຢອກ ຖ້າເດ້ເນາະ ບໍ່ຍິນເນາະ. ໂອ້ຍ
ເວົ້າສູ່ເມຍຟັງ ໃຫ້ພັນເດັກນ້ອຍເຕະກົ້ນເປັນຫຍັງເລີຍ.
ໂອ້
ມິດຄົນນັ້ນວ່າ ນັ້ນແຫຼະ ລິງໄດ້.
ອໍ ກໍດຽວອັນນັ້ນແຫຼະຊິໄດ້ທີ່ດິນໃໝ່ດອກເນາະ. ໂອ້ຍ
ທາງໜ້າມັນກໍເຕັມຊິວເດ້ ເດັກນ້ອຍ ເດັກນ້ອຍປະມານ
ມີແຕ່ໂຊເຟີນີ້ແລ້ວທີ່ມີ ແຕ່ວ່າຜູ້ຊິຢູ່ບໍ່ມີ.
<laughs>
ຢູ່ບໍ່ໄດ້ໂຊເຟີ. ກຳລັງຊິເຮັດເຮືອນ ແຕ່ວ່າເຮັດກໍເຮັດຢູ່ຜູ້ດຽວຄືເກົ່າ ແມ່ໄລ່ຂາຍອອກເຮືອນໃຫ້ໄປຢູ່ຜູ້ດຽວ ກໍໄດ້ຊິເຖົ້າກິນຊື່. ເອົາ ບັດນີ້ເຮົາຊິອອກໄປພຸ້ນບໍ່?
ເດີນທາງເລີຍ.
ເດີນ
ໄປຢູ່ທາງເນາະ ທີ່ເກົ່າມື້ນັ້ນບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ?
ຈັກແລ້ວ
ເປັນທີ່ໝູ່ບ້ານໂພນສິມ.
ເອີ ບ້ານໂພນສິມ ຮູ້ຈັກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມັນຢູ່ລັອກໃດບໍ່ຈັກ?
ລັອກເລີ່ມແລກເລີຍຫັ້ນນະ.
ເລີ່ມແລກ.
ໂດຍ ທີ່ວ່າຂ້ານ້ອຍໄປເບິ່ງມື້ນັ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ວ່າບ່າວພາມີໄປເບິ່ງມື້ນັ້ນ.
ໄປພຸ້ນບັດນີ້ເນາະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໂອເຄ.
ມີແຕ່ໄປເບິ່ງດິນເນາະ ບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເນາະ ໃຫ້ພາມີເພິ່ນພາໄປເນາະ.
ໄປ ຈັ່ງໃດກໍໄປເບິ່ງນຳກັນ.
ເອີ ໄປເບິ່ງ
ໂດຍ
ໄປຢຽບເບິ່ງກັນດິນ.
ໄປກ່ອນກໍໄດ້. ໂດຍ ໄປ. ດີໃຈນຳ.
ດີໃຈນຳເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ. ທາງລຸງນ້ອຍກັບປ້າມຸເພິ່ນກະເປັນຜູ້ໂຊກດີເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ທີ່ພະອາຈານເພິ່ນມາຊ່ວຍຊູໃນເລື່ອງຊື້ດິນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍດີມຸກດີໃຈນຳເພິ່ນຫຼາຍໆເນາະ ເພິ່ນກໍຕື້ນຕັນໃຈຫຼາຍຈົນໄຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ວ້າວ ຄລິບນີ້ໄວ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄລິບນີ້ກໍຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍດີໃຈເນາະ ຍິນດີກັບທາງຄອບຄົວລຸງນ້ອຍ ແລະກໍປ້າໂມຫຼາຍໆເດີ ທີ່ພະອາຈານເພິ່ນມາຢ້ຽມ ມາເຖິງທີ່ເນາະ ມາຊື້ດິນໃຫ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍດີມຸກດີໃຈນຳເພິ່ນເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຕ້ອງຂອບບຸນຂອບຄຸນທາງພະອາຈານເນາະ ແທນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ມາຊ່ວຍເຫຼືອເອັນດູຄອບຄົວເພິ່ນເດີເນາະ. ຈັ່ງໃດຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍຕົວຈົບຄລິບກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແລ້ວກໍຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ພົບພໍ້ກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປເດີ ບາຍບາຍ.